สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการ ติดอุปกรณ์เกือกม้านะครับที่ส้นรองเท้าไม่ให้พื้นรองเท้าสึกมากนะครับอันนี้จะเป็นตัวเก่าของผมที่ใช้นะครับปกติจะเป็นรูปตัวนี้ตัว U นะครับ แต่อันนี้ นะขาดไปแล้วนะครับเพราะ นะอาจจะเดินลากเท้าหรือลงส้นน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับก็เลยทำให้หักผมจะมาติดตั้งตัวใหม่นะครับแล้วจะให้ดูส้นรองเท้าของผมที่ใส่ นะเกือกม้านะครับนี่ ร่องรอยยังมีเลยนะครับเป็นรูนะครับก็จะเป็นรอยนะอัตราการสึกเนี่ยยังไม่มีมีเล็กน้อยนะครับไม่มากนะครับเพราะใส่เกือกม้านะครับ อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะมีรอยอยู่นะครับรอยรู นะสึกไม่มากนะครับ นะ แทบจะไม่สึกเลยนะครับแทบจะไม่สึกเลย นะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการนะครับว่าและอุปกรณ์ครับอันนี้คือ ชิ้นใหม่นะครับ นะมันจะมีด้านที่เป็นรอยกับไม่ด้านไม่เป็นรอยนะครับ ในการติดนะครับเราจะต้องนะ เอาด้านที่ไม่เป็นรอยนะครับหรือด้านเรียบเนี่ยวางทาบไปกับพื้นรองเท้านะครับ ในการวางถ้าเราวางอย่างนี้นะครับมันไม่ช่วยอะไร บางคนอยากวางให้ทุกรูเนี่ยเต็มกับพื้นยางมันก็ไม่สามารถทำได้นะครับถ้าทำอย่างนี้บริเวณนี้ก็จะสึกเหมือนเดิม เราต้องวางให้ชิด ชิดส้นเลยนะครับชิดส้นนะชิดส้น นะชิดส้น นะครับจัดให้มันอยู่ในระยะนะครับ มันก็จะอาจจะอยู่รอยเก่าๆเลยครับนะชิดส้นปุ๊บ พอได้ที่แล้วก็ทำการขันน็อตนะครับ นะครับได้ที่จะทำการขันน็อต มันจะยากนิดนึงนะครับนี่ ใช้ไขควง ลงน้ำหนักนิดนึงนะครับ ติดให้ได้ก่อนสักอันหนึ่งเพื่อให้มันยึดจะได้ง่ายนะครับ หมุน ครับ นะครับ พอได้แล้วปุ๊บก็ใส่ตัวต่อไปนะครับ ครับหมุนครับหมุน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  พยายามบังคับด้วยนะครับใช้มือบังคับล็อกนะครับเพื่อที่เวลาหมุนไปมันจะได้เข้าในตำแหน่งที่เราต้องการ ผมว่ามันช่วยได้มากนะครับช่วยกันในการถนอมส้นพื้นรองเท้านะครับให้ใช้การให้มีอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับคู่เก่าของผมเนี่ยนะครับก็จะส้นส้นด้านนอกนะครับ ไปหมดเลยนะครับเอียงข้าง นะแก้การเอียงของพื้นรองเท้าได้ด้วย กดนิดนึงนะครับมันก็จะเข้ายากต้องใช้แรง เนี่ยตอนหมุนนี่แหละ นะครับเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าอีกสองรูเนี่ยมันจะอยู่ในระหว่างช่องพอดีเราก็ไม่ต้องใส่นะครับแค่สามตัวมันก็จะมันก็แน่นแล้วนะครับแน่นแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นะ บางทีมันมาไม่เสมอรองเท้ามันก็ต้องเหลือบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะสึกนิดนึงนะแต่พื้นส่วนใหญ่จะไม่สึกนะเพราะมันจะกินนะเปลือกมากกว่ามันจะหนานะครับ ดูความหนาด้านข้าง นะบางลงนะครับ จนทำให้เหล็กขาดเหล็กตรงน็อตขาดนะครับ นะขาดเลย นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ดูในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ดูในตำแหน่งที่เหมาะสมนะ มาจุดได้แล้วก็ทำการหมุนนะครับหมุน โอโย นะครับ รูแรกยากเสมอนะครับพอมันยึดแล้วมันก็จะง่าย หมุนนะครับหมุน หมุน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 นะครับต่อไปก็ไปต่อตัวต่อไป สำหรับตัวนี้นะผมใช้ประมาณห้าเดือนนะครับห้าเดือนถึงขาดนะ ใส่คู่นี้ทำงานแทบจะทุกวันนะครับถ้าไม่มีเสาร์อาทิตย์แทบทุกวันนะครับห้าเดือนส้นรองเท้าก็ยังไม่สึกเลยนะครับช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของรองเท้าได้มาก
แบบนี้นะครับพอเราติดเสร็จแล้ว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ